อีกรูปนึงขอหันมาเลยเนยหันทางเขาเออนะ หนึ่งสองสามขอบคุณ
ถามถึงเรื่องของเราบ้าง
อ่ะ
อ่าข่าวดี
ขอแต่งงานไปแล้วค่ะ
อัปเดตหน่อย
ค่ะก็ดีค่ะ
ตกใจไหมคะความรู้สึกนะตอนนั้นที่เพ้อเป็นไงบ้าง
ก็ ตกใจค่ะเพราะว่าคือเนยแบบไม่คิดว่าพี่ฤทธิ์เขาจะแบบขอแต่งงานแบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆทริปนั้นที่ทริป
จริงๆ moment นะวันนั้นอ่ะมันแบบโอ้ยเซอร์ไพรส์หรือว่ามันหวานหรือมันอะไรยังไง
อ่ะจริงๆมันแบบมันแอบช็อกอะเพราะว่าคือวันนั้นน่ะเนยรู้ว่าแบบเออเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นวันแบบครบรอบแบบ1 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเออมันก็ต้องมีกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าไม่คิดว่าเหมือนแบบเฮ้ยจะแบบมาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดบรรยากาศซะแบบ เขินอะเออ
ความรู้อ่ะเขาพูด
พี่เขา
เขาพูดเขา
ว่าไงคะ
มี moment
พูดว่าไง
อะไรคะ
หวานเขาพูดอะไรกับเรายังไงบ้าง
บ้างคะ
เออเขาพูดยังไงคะ
ก็พี่ฤทธิ์เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาพี่ฤทธิ์เขาก็แบบเออให้แหวนแล้วก็แบบว่าเออแต่งงานกับเขานะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ร้องไห้
ร้องไห้ไหม
<gasps> ไม่ได้ร้องอะช็อกอยู่หัวใจจะหยุดเต้นอยู่แล้วจะตายแล้ว
ตอบไปว่าไงคะ
แต่เราก็ say yes ไปเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะเนยตอนแรกเนยก็
เออ
หลังจากนี้แล้วคือกำหนดอะไร
แบบช็อก
เออเตรียม
มัน
เออเตรียม
ยังไง
งานอะไร
งานยังไง
บ้างคะ
ยังไง
ก็คือก็คุยกันนะคะคือเนยเหมือนตอนช่วงนี้เนยกำลังใกล้จะหมดสัญญาอยู่ในช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกำลังรอยต่อของการทำงานอะไรเงี้ยเนยก็เลยบอกพี่ฤทธิ์ว่าเออคือเนยขอแบบให้เรื่องงานของเนยแบบโอเคแล้วก็ลงตัวสักพักก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าคาดว่าน่าถ้าเป็นไปตามที่เรา plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปลายปีหน้า
แต่ปีหน้ากำหนดวันหรือไปดูฤกษ์กันหรือยังคะ
ยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยค่ะเดี๋ยว
แต่คาดว่าปีปลายปีหน้า
แต่คาดว่าค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เรื่องหรือยัง
เรื่องใหม่เรื่องงาน งานแต่งใช่ไหมคะอ๋อ <laughs> ก็จริงๆยังไม่ได้คุยอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเนยบอกพี่ลิว่าเนยขอดูเรื่องงานของเนยก่อนว่าแบบว่าเออมันจะลงตัวที่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดลงตัวเร็วอะไรเงี้ยค่ะเนยก็โอเคแล้วก็จัดงานได้เร็ว
เราขอเวลา
สองฝ่ายเลย
พี่ขอพี่เขาเข้ามาหาพ่อแม่เราหรือยัง
ก็พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์เขามาตลอดอยู่แล้วค่ะที่บ้านเลยว่าเขาไม่ได้มาหาเนยหรอกมาหาหมา
พ่อแม่เราหรือยัง
เขามาพูดกับพ่อแม่เราเป็นกิจลักษณะ
คุยกับพ่อแม่เราหรือยังคะ
ก็ยังไม่ได้คุยเป็นกิจลักษณะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วว่าแบบว่าเออพี่ฤทธิ์แบบขอแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านว่ายังไงบ้างพ่อแม่เรา
แล้วแต่เราอย่างเงี้ย
บอก พ่อแม่ก็แล้วแต่เนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือที่บ้านของเนยคือเหมือนแบบโอเคถ้าลูกโอเค happy กับใครอะไรเงี้ยเขาก็โอเค
อันนั้น
แล้วยังส่วนตัวเราเองอะไปบ้านพี่ฤทธิ์บ่อยมากขึ้นไหมคะจากเมื่อก่อน
ก็ยังไม่ได้บ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าจะแบบข้างนอกมากกว่ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีการเจอกันอยู่แล้วกับ
อันเนย
ก็เจอคุณพ่อพี่ฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัว
อันเนย
ก่อนหน้านี้พอมันมีเรื่องราวดราม่ากับครอบครัวอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกโอเคขึ้นไหมพอพี่เขา
เออ
อ๋อ คือมันจริงๆในไอตอนที่มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนยก็คือเนยไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่อยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าคือเนยรู้สึกว่าโอเคเราแบบเราสองคนคบกันบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเนยเชื่อว่าแบบเออเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็รักกันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะโอเคอะค่ะ
อย่างหลายฝ่ายก็จะเป็นค่อนข้างเป็นห่วงหนูเพราะว่าดราม่าก่อนหน้านี้กลัวว่าหนูจะ
มันหนักอะไรเงี้ยกลัวเราจะต้องเจออีกระลอกหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออมันจะผ่าน เออ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะชีวิตก็เงี้ยเจออีกกี่รอบก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะแสดงว่า1
แต่
ปีที่ผ่านมามันก็เป็นการพิสูจน์ได้ระยะหนึ่งแล้วว่าเราสองคนรักกันจริงๆมั่นใจจริง
ก็พิสูจน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือหลังจากที่เจอปัญหาอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนยเจอแบบปัญหาหลายๆอย่างจากในข่าวอะไรก็หลายๆอย่างที่แบบมันไม่ได้ออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ฤทธิ์ก็แบบเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเนยตลอดเลยแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ยากลำบากของเนยอะแต่ว่าเขาก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นด้วยว่าเออพี่เขาแบบยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กับเราตลอดเลยไม่ไปไหนอยู่ข้างเราอย่างเงี้ยเนยก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือ ดีใจอะ
อ่ะแล้วยังเนยจะมีแผนกำหนดเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาเมื่อไหร่
ๆแบบอย่างเป็นทางการอะไร
เออที่หนูจะไปแนะนำ
ก็ ว่าถ้าเกิดเราสองคนตกลงกันได้ก่อนนะคะว่าเออเราจะแบบ คิดว่าเราจะเริ่มจัดงานเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดเราสองคนตกลงกันได้แล้วเราค่อยคุยกับผู้ใหญ่ใช่ค่ะ
มองธีมงานแต่งงานไว้ยังไงบ้าง
เขาให้เราตัดสินใจเองหมดเลยไหมคะ
เออ
ก็ให้เนยตัดสินใจอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบแบบเออที่รักก็เลือกเลยละกันอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสองคนทั้งคู่อะค่ะก็จริงก็เห็นตรงกันทั้งคู่อะเราอยากจัดแบบเล็กๆแบบอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือ
ต้องเป็นแบบนั้น
ยังไงอะเนยไม่ได้อยากจัดแบบใหญ่โตเลยขนาดนั้นแค่แบบเออญาติเพื่อนๆสนิทครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งปีตื่นเต้นแบบดูชุดเจ้าสาวไว้หรือยัง
ตอนนี้มี เออดูหรือยัง
โอ้โหชุดเจ้าสาวดูตั้งแต่อายุ16อะค่ะ
<laughs> เอาจริงเหรอ
อ๋อ ก็คือจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้แบบว่าไปหาดูอะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบมีเปิดดูดูบ้างแบบเป็นแบบไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากแต่งงานแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้ตอนนี้
ใช่
เป็นหนึ่งตัวเลือก
อยากใช่อยากอันนี้เป็น choice อันแรกที่แบบเราคิดกันว่าเออเราอยากแบบไปแต่งที่ทะเลอะค่ะ
แต่ยังไม่ finish ธีมงานสี
ยังโอ้ยยังแบบยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยค่ะแค่แบบคร่าวๆเท่านั้นเอง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาความหวานคงที่เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะมากมากกว่าเดิมด้วยอ่ะ
เขาโรแมนติก
อ่าโอ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
เค
มันเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆเนยมองว่าเรื่องช้าเร็วเรื่องเวลาอะไรเงี้ยบางทีมันสำหรับเรื่องนี้บางทีมันก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะบางคนแบบว่าคบกันมานาน แต่งงานแป๊บหนึ่งก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรือบางคนแบบว่า แต่งงานแล้วอยู่กันไปนานๆมีลูกแล้วสุดท้ายก็เลิกกันก็ มันเนยคิดว่าเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่มันไม่สามารถบอกได้ค่ะว่าระยะเวลาจะเป็นตัวกำหนดที่ดีไม่งั้นทุกคนก็คงกำหนดเวลาว่าโอเค10 ปีแต่งงานก็คงไม่มีใครแบบเลิกลาหรืออะไรเลยอะค่ะ
แต่หนูก็มั่นใจคนนี้ใช่ที่สุด
ก็ณตอนนี้ก็มั่นใจมากค่ะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คนเดียว